สวัสดีครับพวกเรา GG Enjoy
Check this out.
วันนี้นะครับนี่อยู่กับมีผมนะครับมีอากงมีน้องแก๊ปนะ
ผม
วันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษ1วันคือเจ้าแก๊ปไปสอบเข้าม.1 นั่นเอง ที่โรงเรียนอะไรครับ
เตรียมอุดม
เตรียมอุดมพัฒนาการปทุมธานีนะครับผม แล้ววันนี้มีสอบวิชาอะไรมั่ง
มีคณิตอังกฤษแล้วก็วิทยาศาสตร์ แล้วก็สอบสัมภาษณ์
มี ก็คือหลักๆก็คือ4วิชานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าแก๊ป จะสอบได้ไหมจะได้เรียนหรือเปล่า นะโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเคตอนนี้ถึงเรียบร้อยแล้วครับผม
ว้าว
เป็นไงมั่งโรงเรียนมาเห็นครั้งแรก
ใหญ่มาก
ใหญ่ปะ
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าที่เดิมเยอะเลยปะ
เยอะมาก
เยอะมากเลยนะแล้ววันนี้วิชาแรกที่เราจะสอบคือสอบอะไร
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์เป็นยังไงบ้างมั่นใจไหม ฮะ
โอ้โคตรยากเลย
อะไรนะ
โคตรยากเลย
เอายังไม่ทันสอบเลยรู้ได้ไง
90%ครับมั่นใจ
มีความมั่นใจป่ะ
50 50
50-50 เหรอ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องไปลงทะเบียนแล้วก็ให้น้องแก๊ปไปสอบก่อนนะครับเดี๋ยวน้องแก๊ปสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาถามเขานะว่าทำได้ไหมหรือไม่ได้ยังไงนะครับผมโอเค
อ๋อสหะเหรอเตรียมอุดม
ไป ฮะสู้ๆ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับอากงสองคน เจ้าแก๊ปไป ขึ้นไปสอบแล้วจะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็น แบบไหนยังไงนะวิชาคณิตศาสตร์วิชาแรกก็ มานั่งรอยาวๆเลยครับวันนี้ทั้งวันเลยผมก็ต้องนั่งรอใต้ต้นไม้แต่โรงเรียนเขาดีนะครับอยู่บรรยากาศ แบบ ร่มรื่นนะแล้วเตรียมข้าวกันมากิน <laughs> เพราะออกไปไม่ได้เพราะโรงเรียนเขาแจ้งว่าวันนี้เป็นวันหยุดไงเขาก็ไม่มีอาหารไม่มีอะไรให้เราก็ต้องเตรียมกันมานะครับผม <laughs> รอดูนะลุ้นเหมือนกันว่าเจ้าแก๊ปจะทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอเขาสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถามเขาตรงๆเลยว่า วิชานี้เป็นยังไงบ้างนะโอ้ ตอนนี้นะครับก็ผ่านมา 2-3 ชั่วโมงแล้วคือตอนแรกเข้าใจว่าสอบเสร็จ1วิชาแล้วน้องแก๊ปก็คือจะลงมาหาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่อันนี้น่าจะ เป็นการสอบแบบยาวเลยนะครับตั้งแต่9 โมงถึงเที่ยง3วิชาเลยนะคณิตวิทย์อังกฤษ โอ้อากาศเมืองไทยนี่มันสุดยอดเลยนะครับตอนนี้ผมว่าหนีมาอยู่ใต้ตึกดีกว่าครับ เพราะว่าใต้ตึกอย่างเงี้ยมันเป็นทางที่ลมมันโกรก นอนสบาย นั่งรอสบาย <laughs> นั่งกันโอ้อากาศเมืองไทยมันร้อนจริงๆนะครับผมตอนแรกว่าจะถามความรู้สึกเจ้าแก๊ปแต่ละวิชานะ ท่าทางจะได้รวบเดียวเลยทีเดียวเลยนะเพราะช่วงเช้าเนี่ยเป็นสอบวิชาการแล้วช่วงบ่ายจะเป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับ รอดูกัน นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่มาแล้ว
เอออยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดคนอยู่ พอเข้าคลองเจ็ดมันอยู่คลองแปดมาถึงก็เข้าไป
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ก็พอได้
ฮะ ฮะ
ก็พอได้
พอได้ไหมทำไมลงมาช้า
โอ้คงไม่ไปแล้วล่ะไม่มีเวลาไม่มี
เขายังไม่ปล่อยเขาเพิ่งประกาศเมื่อกี้ไง
อ๋อโอเค อันนั้นแน่ คือตอนเนี้ยคือคนทุกคนที่ดูอยู่อ่ะคือยังไม่รู้ไงว่าเขาสอบติดไม่ติด แต่ว่าดูจากสีหน้าท่าทางผมแล้วเนี่ยน่าจะเดาออกแล้วนะก็คือน้องแก๊ปสอบติดนะครับผมโอ้
เย้
ถือว่าสุดยอดสุดยอดมากๆติดก็คือติดใช่ไหม
ใช่ติดก็คือติดครับ
ใช่แม้จะผ่านเกณฑ์มาแค่4 คะแนน <laughs> แต่ติดก็คือติดอ่ะก็คือเก่งอ่ะ
เอ้ยอย่าไปพูดสิ ไปพูด แต่คือติดครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีเป็นข้อสอบหรืออะไรยังไงบ้าง
แล้วก็ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรเขาก็มาสัมภาษณ์ในวิชาศาสตร์เขาก็สัมภาษณ์เขาก็ถามแบบ ว่าแบบ ไอเนี่ย จำ
เฮ้ยตื่นเต้นจัดหรือไง
เออ
ฮะ
เขาถามว่าไอ้ ชอบวิชาอะไรเพราะอะไรแล้วก็จะทำอาชีพอะไรหนูก็บอก
เออ เออ
เราอยากเป็นหมอ
เออ
แล้วเขาถามชอบวิชาอะไรหนูก็บอกชอบวิชาศิลปะ
<laughs>
แล้วบอกเอ้าชอบวิชาศิลปะแล้วจะเป็นหมอได้ไหมเนี่ย
เออ
หนูก็บอกไม่ได้ก็วิชาศิลปะเป็นแค่วิชาที่ผมชอบแค่นั้น
เออ โอ้โห
แล้วเขาก็บอกว่าการที่เราจะเป็นหมอเนี่ยเราต้องเรียนวิชาอะไรมากที่สุดหนูก็บอกคณิตกับวิทย์
เออ
เขาบอกว่าวิทยไอไหนลองยกตัวอย่างวิชาไอการเรียนการสอนที่วิทยาศาสตร์เนี่ย
เออ
ที่ครูคนเก่าโรงเรียนเก่าเนี่ยเขาสอนมาเขาสอนเรื่องอะไรยกมา
อืม
หนึ่งเรื่อง
อืม
หนูบอกลักษณะทางพันธุกรรม
โอ้โห
แล้วเขาบอกอ่ะคืออะไรลักษณะทางพันธุกรรมหนูก็บอกสิ่งที่สืบทอดต่อกันมารุ่นสู่รุ่น
โอ้โ
เออ
เขาบอกยกตัวอย่าง
ห
ฉะฉาน
เช่นอะไรหนูก็บอกถ้าพ่อเรามีผมตรงลูกที่เกิดมาอาจจะมีผมตรงด้วยก็ได้
สุดยอด
แล้วก็
เหมือนถ้าแม่มึงเตี้ยก็แก๊ปก็เตี้ยด้วย
ยับด่า แล้วก็
<laughs>
ไอ้ด่าหนูเตี้ยนี่ แล้วก็บอกให้ยกตัวอย่างลักษณะทางพันธุกรรมมาหนึ่งอัน
อืม
อืมอืม
ก็บอก การมีลัทธิเหมือนพ่อเขาบอกโอเคแล้วเขาบอกว่าโรคโคโรนาเนี่ยเป็นลักษณะทางพันธุกรรมไหมเขาก็บอกไม่ใช่เขาบอกแล้วเป็นอะไรเขาบอกเป็นโรคติดต่อ
อืม สุดยอ
อืมเฉียบเฉียบเฉียบ
ดโอ้โห ถือว่าวันนี้นี่ผมนั่งกับอากงทั้งวันเลยนะนั่งร้อนทั้งวัน
ฉะฉาน
ตั้งแต่ 9 โมง
เลย
4 โมงเกือบ 5 โมง
สุด สุดสุดเลยนะคือ
สมแห่งการรอคอย
ใช่งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยว
พาไปฉลอง
พาป๊าพาไปฉลอง
อืม
โอเคป่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าจะพาน้องแก๊ปไปฉลองอะไรนะครับ
ครับติดตามตอนต่อไปครับ
อ้าวตอนนี้มาถึงร้านแล้วครับผมบอกเลยว่าร้านนี้สุดยอดเขาไม่ได้จ่ายนะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ว่าร้านนี้มันสุดจริงๆมันจะสุดยังไงเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ไป มาฉลองมาฉลองมาฉลอง ไปล้างมือก่อน โอ้ยนี่เป็นไง
อืม
โอ้โห เป็นไง เป็นไงพ่อลองชิมพ่อลองชิม
แม่
ลองชิม
อุ้ยจิ้มผิด
มีเล็บด้วย
ครับ อืม
บอกเลยว่านี่ปูแบบนี่ปูล้วนๆนะครับ
เอดี้
ดูนิ่ม
เอาไปเททำไมอ่ะ
ต้องอยู่ตรงกลาง
โอ้โห
ดูนิ่มลิ้นเลยครับ
โอเคครับผมก็นี่เป็นการมาฉลองน้องแก๊ปที่สอบได้นะครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันในคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับ